สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง YouTube ทุกท่านนะครับ อ่าคลิปนี้พามาดูรถสวยๆนะครับผม BMW นะครับ BMW อ๋อ มาดูก็ไม่เห็นนะครับผมแม่สวยๆนะมีแต่รุ่น รุ่นเก่าๆนะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวพาไปดู ไปดูนะแต่ละคันตอนนี้ ตอนนี้ ทีมงานคลับก็ ก็จะออกไปจอดที่ ที่มีที่จอดตรงนั้นนะครับผม หรือเขาเรียกว่ากลุ่มวัยรุ่นศูนย์สองนะฮะ มาเยือนบุรีรัมย์นะครับ แต่ละรุ่นนะครับ สวยจริงๆนะครับผมแต่ละคันครับดูนะครับผมแต่ละคัน อ๋อสวยๆครับ สุดยอดเลยนะครับสุดยอด เป็น BMW รุ่นคลาสสิกนะครับแต่ละคัน สวยๆทั้งนั้นนะ สวยมากนะครับผมคันสีเหลือง รุ่นคลาสสิก BMW สองพันสอง Club Thailand นะครับ สวยจริงๆครับดูแต่ละคันนะ เราพามาชมพามาดูนะครับผมนี่ฮะ เราจะออกเดินทางแล้ว สวยๆนะครับ แต่ละคันสวยๆ เสียงสุดยอดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขับตาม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 เลยตามเลยตามเลย ตามเลยตามเลยตามเลย
ไปครับเดี๋ยวไปดูครับ คันแรกมาแล้วนะครับผม ไปแล้วไปแล้วคันแรก สวยๆครับรถสวยๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ครับผม แข่งรถ BMW นะครับผมแข่ง BMW สวยๆนะครับแต่ละคัน มาแล้วออกมาแล้วครับผมแต่ละคัน ไปแล้วนะครับผมไปแล้ว ก็ดูเอานะครับแต่ละรุ่นฮะมีแต่คลาสสิก ก็จะพาเพื่อนๆชม แต่ก็ไม่ทันนะครับออกไปก่อน อ๋อแต่ละคันนะครับมาแล้วรถแรงเสียงดังมากเลยครับคันนี้ โอ้ โอ้โหโอ้ ดูเอาครับตามนี้ดูเอาตามนี้นะ สุดยอดสุดยอด นี่คันมาแล้วครับผม ไปแล้วมุ่งหน้าครับผม เรียงหน้ากระดานครับเรียงหน้า อืมอืมอืมนี่ครับคัน สีอะไรนี่โอ้แรงครับรถแรงมากเลยครับเสียง มาชมได้นะครับที่สนามไอโมบายนะครับหรือสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลครับผม ไปแล้ว นะ แต่ละรุ่นก็ไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไม่ได้ดูทุกคันเลยนะครับไปแล้วอ่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับคลิปนี้นะผมพามาดูครับ BMW นะฮะ อ่าวัยรุ่นศูนย์สองนะครับไปแล้ว อ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ